รายการอะไรนะ Shark Tank หรือ The Voice อะไรพวกเนี้ย ที่มานั่งฟัง เราก็เปลี่ยนคณะกรรมการแต่ละชุดอันนี้เสนอแนะนะครับ ผมคิดการใหญ่นะผม แต่ถ้าทำได้เนี่ยผมว่า100วรรณภาก็ เนี่ยพวกเราเนี่ย น่าจะปรับวิธีการนำเสนอกับ เราก็แบ่งกลุ่มครับแบ่งกลุ่ม แล้วส่วนซอฟต์พาวเวอร์มันจะเกิดขึ้น เองขึ้นมา แต่ละจังหวัดก็ทำขึ้นมา เพราะมันต้องทำในจังหวัดก่อน เราทำเล็กๆก่อนแล้วสุดท้ายแล้วเดือนผมมีตังค์ผมได้ตังค์นะแต่ผมไม่ได้รางวัลผมอยากได้รางวัลมากจริงๆผมรู้อยู่แล้วแต่ผมอยากรู้ข้อเท็จจริง
3 วัน เอา3 แดด อ๋อเอาว่า3 แดด
ไม่มีเหมือนกัน จ่ายมา50 บาทแล้วจะเลี้ยง20 บาท
ในการแนวทางในการผลิต pattern 2-3 ชั่วโมง โดยปกตินะคะ ทางแผนกของเราก็มีผู้เชี่ยวชาญ มีอาจารย์แล้วก็นักศึกษารุ่นพี่เราในกลุ่มนี้ด้วย จึงทำให้ในการผลิตสินค้าของเราค่ะมีความรวดเร็วมากขึ้นโดยปกติ แล้วก็นวัตกรรมตัวนี้ก็คือได้จาก
แม่งเหมือนกูฟังไม่ออกนะ
แล้วก็กำไรที่เรา
ช่วยแชร์เชียร์
โอ้ใช้งานได้ถึง1 ปี ก็ประมาณว่าถ้าเกิดว่าทุเรียนเราเริ่มกลิ่นก็เอาเขาออกไปตากแดด ตากแดด รอบ
นำสู่กิจกรรมในพิธีเปิดนะคะช่วงแรกของเรานะคะ มีการส่ง ในการนำเสนอ ระดับ ถือว่าเป็น final นะคะในครั้งหน้าเนี่ยเราจะคัดเลือกนะคะทีมที่ดีที่สุดนะคะจากประเทศนะคะค่ะสปอนเซอร์หลัก คัดมาทั้งหมด จังหวัดระยองของเรานะคะจังหวัดระยองของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนในพื้นที่ในการจัดงาน